อ่อนอีละยี่คุยอ่อนอ่อนละคนสีซอละคุยกันยามใด อ่อนอ่อนละสีซอฝากใจ จากแฟนผู้ใดไปสีซอน้ำลง อยากเห็นและอยากหาเห็นหน้าฉันคอยพาหาอยากเห็นตรงตากลม แล้วแต่สุขอาสีซอฝากลง แล้วแต่สุขอาสีซอฝากลงอยากพออยากชมอยากคือสิเป็นบุญ ตา เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปสีซอนะคะ พี่น้องนครปฐมเคยสีซอบ่เนาะ
เคยสีบ่
เคยสีบ่เนาะคือมีเป่าตะแคง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ว้าย
โอ้ นี่
จังสี่แล้ว
เจอหน่อย
อันนี้คืออะไรคะ ซ่อง เจอของจริงเขาแล้วเรา
อันนี้ของนครปฐม
ซอนครปฐมเป็นอย่างนี้เหรอคะ ของแท้ปะเนี่ย มันของจริง
เออกูของแท้ ต้องเจอสอกูแน่ๆ โอเค
เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปสีซอนะคะทั้งหมดจัดแถว ซ้ายหัน ข้างล่างหันกันบ้างไหมคะ วันนี้มันอาจจะบรรยากาศอบอุ่นกันมากเลย
ใช่
บ้านเขาหนาวหนาวพี่น้องคะ
แบบ
พอบินไปหอดหนาวอีหลีมันเริ่มหนาวแล้วมือตั้งแต่มือขึ้นนี่ หนาวครับ บินก็ว่าคือจังจะเป็นใครอีกแล้วนี่ละ
อ่า
เพราะว่าอยู่นี่ก็ท่อนอีกแล้ว
เออ
นะคะโอ๊ยเหงื่อออกมายิ่งสวยแดนเซอร์อะ
สวยเลยใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเต้นแรงๆแล้วเหงื่อออกสวยกันทั้งนั้นเลยทุกคน
ว้าว เซ็กซี่มาก
อะไรนะ <laughs> ยกแขนซ้ายขึ้นมาตั้งฉาก ข้างขวา กำหลวมหลวม
กำไว้กำไว้นะนั่นแหละ
โอ้ยจะมาพ่ายเห็นอหย่างเนาะ
เออ
ภาพพจน์ก็เล่นเสียเบิด
มีแนวกำกับกำเลย
ทันบ่ ทันบ่บ่ทันบ่เตอ บ่เป็นหยังดอกเขามีผัวแล้ว
เออนั่นละ อันนี้เล่าหรืออวดครับ
อวด
โอเค
เข้าใจยังปีนี้ก็32แล้วจะไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะ ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน ค่ะ นี่ยิ่งสี่คนข้างหน้ายิ่งเยอะกว่าหนูอีก นี่ป้าคนที่สองนี่ไม่ใช่ย่อยเลย
บ้าเลยเหรอ
ป้ากำคันซอให้ดูสิเอาดีๆนี่ในวัดนะป้าเบาๆกำยังไงโอ้
ทำไมพี่เขาอ้าปากอ้าปาก
จับให้มันดีๆสิระวังมันจะโดนแฟนคลับ กำคันซอ
อ่า
ป้าฉันอยากรู้เหลือเกินบ้านป้าอยู่ไหน เฮ้ยเป็นคนแถวนี้ นี่เป็นคนแถวนี้เหรอที่ไหนบอกดิ ดอนตูม เจ้าถิ่นนี่หว่า ของแท้เลยคันซอนครปฐมจับยังไงคะ
ครับ
อ๋อ โอ้ยเสียงไม่ไพ่มันถิดนั่นกันนะ
ก็ยานเสียบจักหน่อยเนาะ
ว่าเป็นยังเราไปจับเอง
เอา
ปลอดภัยที่สุดแล้ว
ครับ
จับเพิ่งมาละ
มันบ่ได้ครับผม
เดี๋ยว
บ่คุณเลย
โอเคโอเค คนคอยท่าคนหลงมวนเด้อพี่คนคอยท่าคนหลงมวนเด้อพี่ก็นั่นไอ้เมื่อนี้ก็สออายสมมาเหมือนดังว่าโดดการจากงานสั่งบ่เป็นคือลมกับพวกสาวเจ้าสาวไหลบ้านก็ดี สาวไหลบ้านก็ดีกันนอกพี่ส่งขึ้นส่งอีกก็สออายบ่ดังหรือใจตั้งใจเก่งให้หันดาบ่เป็นอันกินเก่งสออาย ลงมัดใจละอ่อนอีอ่อนอีตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอีสับสายไล่หาวแท้พี่ สับสายไล่หาวแท้พี่จักแม่นอายสีวานนี่ นอ สอเอ้ยน้องลงคนสีเจ้าอยากเห็นจากเขามาเป็นเจ้าของแท้นอ เอาผมสีมาเป็นเคยพอ เอาผมสีมาเป็นเคยพอ เอาไว้อ่อนน้อละสีซอ ดอกน้อ นี่คือไอ้เนาะบัดนี้ มันสิเป็นโควิดซะบ่ ไม่ใช่ไม่ได้เป็น
เอา
ขยับมาขวาหัน
พูดซะขนลุกเลย
สีซอยอีกหนึ่งข้างนะคะ
ครับ
ขอเสียงคนที่ ฮะ โอ้ช็อตเลย ไอ้นี่บอกขอเสียงคนที่อยากขอเสียงคนที่ชอบฟังเสียงซอหน่อย อ๋อมีด้วย ได้ เสียงซอออนยามนอนยามนั่งเสียงซอออนและยามนอนยามนั่งมาเป็นบางอันปัญญาตายขอสีเบาเพื่อที่จะสีซอ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆจ้า นี่อยู่วัดหรือเปล่า เสียงกาว ใจห้ำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา รำเพอหาเหมือนว่าจะ สัญญา มองลูกฟ้าภูเขาแล้วใหญ่นางมาไม่หวนบอกมาเดินหลังไม่กลับมาได้ไอ้บอกหันหัวใจทุกโลกลมมีคอยบ่น้อยบ่ใหญ่ยังหาสบายยังไปกับบ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบดินลง คิดฮอดเด้หอกอดในบรรจง อกแห่งนวลอนงเดินอยู่ดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดบัว ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวหัวใจเด็กความหักมาลงเท้าย้อนคุณถึงว่ารักใจดำ ไอ้บ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบปี อายเอ้ยสั่งสิ สายลมที่น้องยังต้องรอ พ่อปล่อยเงินทองกันหาว่าจะบ่ได้ละบ่แต่ทุกผู้ ใจได้เด้อกันออกลมที่ตกนำมาบ่อยๆละมาบ่อยๆใจคอยละแม่นคนดีให้ความไม่ต้องตอบรู้ใจ ไหนน้องลองใส่สยามตามลงตามป่าตามดอกข้าวที่เขาลำมาเป็นมาไล่มาแม่พอต้องกอดเอาแก้มอ่อนๆต้องกอดเอาแก้มอ่อนๆคนอ่อนซอน อายผู้ทอง สายลมกอดผู้ดังดังสายลมกอดผู้ดังดังผู้งามบ้านนายเอาดังเสียงลอยสายน้ำลมเย็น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 แน่บ่น้องน้องมารอพี่ชายผู้เก่าหักสองเฮาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทานสีเมือง สีเมือง สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง วันออกพรรษาถึงแม้วันตาน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปีใส่ว่าน้องคนนี้เป็นนักบ่มีชัว จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปกทม ไปละไปแล้วไม่รอ ไปละไปแล้วไม่รอเป็นสาวนาผู้รอเขาเดียวอาย ก็คิดพอ ต้องเป็นรอใช่ไหมบอกคนใจ เจอแต่ว่าอายคงลืมดอกดินสุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวินถึงตายคงสิไม่ มามอง อายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วออกตาของมาเรา อยู่ผู้คงลืมน้องผู้อยู่ผู้จังแม่นบอกสู่ก้อยหัวอกหักดังปอ ดังปอหัวอกหักดังปอ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย ไปกินข้าวแห้งสุกี้ไปกินข้าวแห้งสุกี้ไม่มีคนมองดอกไม้ยกมือสูงเพื่อนลอยตามแม่ผู้สาวน้อยได้ข่าวมีแฟนหลายคนนะตาโดนรอชายคนนี้สาวกาฬสินธุ์ ผิดหวังแล้ว เออ เออ ละนา อายคงมีเจ้าของแล้ว